เก็บทรงไม่อยู่มันเป็นยังไงมันเป็นยัง
นี่ค่ะ วันนี้ก็จะมีการจัดส่งมอบนี้เลยนะคะ เป็นผ้าคลุมลู่วิ่งไฟฟ้านะคะของ merrira capital MX 2000 นะคะ งานเรียบร้อยเดี๋ยวเรามาดูงานก่อนนะคะ ต้องขอขอบคุณคุณชัยพรมากๆนะคะ ลูกค้าจังหวัดจันทบุรีนะคะ สั่งซื้อเข้ามา ลูกค้าเพิ่งซื้อลู่วิ่งมาใหม่นะคะ อยากได้เป็นตัวผ้าแบบอย่างดีตัดตรงรุ่นเลย เพราะว่ากันพวกสัตว์พวกอะไรเข้าไปรบกวนมอเตอร์ด้วย ตัวผ้าที่เลือกจะเป็นตัวขายดีของที่ร้านจะเป็นไฮโซลอนนะคะ กันแดดกันฝนกันฝุ่น งานเย็บแบบล้มตะเข็บให้เรียบร้อย ชายด้านล่างเราจำยางยืดให้อย่างนี้เลยนะคะ หัวกระท้าย กันพวกสัตว์เข้าไปรบกวนนะคะ ตัดให้ตรงรุ่นแล้วก็ด้านหน้า จะมีป้ายนะคะ ของที่ร้าน คุมไว้ฝั่งด้านหัวนะคะ คุมผิดฝั่งจะไม่พอดีเพราะที่ร้านเป็นงานสั่งตัดนะคะ ก็ตัดคุมสวยเลย ผ้าตัวที่เลือกก็คือจะเป็นตัวอย่างดีกันแดดกันฝนกันฝุ่น แล้วก็จะมีของที่ร้านจะเป็นตัวกันฝุ่นเหมาะสำหรับคอนโด